ส่องความปังจ้าวลู่ซือ เจ้าแม่พรีเซ็นเตอร์สมฐานะนางเอกตัวท็อปของวงการ ฮอตจริงอะไรจริงสำหรับเธอคนนี้นางเอกลูกรักแม่จีน จ้าวลู่ซือที่ตอนนี้กำลังมีผลงานซีรีส์เรื่องใหม่ออนแอร์อยู่ อย่างเรื่องแอบรักให้เธอรู้ และเพิ่งได้รับการยืนยันว่าเธอคอนเฟิร์มรับบทนำกับซีรีส์เรื่องใหม่แล้ว เรียกได้ว่าปังแบบฉุดไม่อยู่จริงๆ นอกจากงานแสดงแล้ว งานอีเวนต์ งานพรีเซนเตอร์โฆษณาต่างๆ ก็มีภาพของเธอเต็มไปหมด ทั้งแบรนด์ในจีน และแบรนด์ในต่างประเทศทั่วโลก การันตีตอกย้ำความปังของจ้าวลู่ซือว่า ตอนนี้คือยุคทองของเธอจริงๆ